เอาละครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Coollyboom เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลอง R7 กันครับท่านผู้ชมนะฮะคลิปต่อไปจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราลอง MT-09 ไป เราก็จะมาลอง R7 นะครับท่านผู้ชม จะบอกได้ว่ามันสวยสุดจริงๆนะฮะคันนี้ มันต้องลองให้ได้นะฮะท่านผู้ชม09นี่ก็เท่ไม่แพ้กันนะโอ้โห โอเคเลยอะผมว่ามันโอเคเลยอะท่านผู้ชม สวยจริงๆ ไป อยู่เทิร์นเดิมกุ๊กกุ๊กนำเลย เดี๋ยวบูม อ๋อได้โอเค นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดู R7 กันนะท่านผู้ชม โอเค R7 นะครับวิธีการเปิดก็ต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะถ้าเป็น R6 ก็บิดแล้วก็สตาร์ทนี้ได้เลยนี่เราลองดู สวยนะครับท่านผู้ชมสวยมาก นะฮะสวยจริงๆ โอเค
ไม่มีโหมดอะไรเลยครับ
อะไรนะครับพี่
รถไม่มีโหมดอะไรเลย มี ABS กับ slipper clutch อย่างเดียว
อ๋อรถก็ไม่มีโหมดอะไรเลยนะครับพี่อ๋อ โอเคครับเสียงนี่เล้าๆอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคได้เลย เดี๋ยวเราขับนำไปก่อน โอ้โหผมรู้สึกว่ามัน สบายกว่า R6 นะความรู้สึกผมมันสบายกว่านะ มันค่อนข้างที่จะสบายกว่า ฮะ มันเป็นรถที่ขับสบายนะผมว่าเนี่ย มันดูเล็กอะแล้วมันดูแบบโอเคอะ มันไม่ใหญ่มากนะครับมันแบบประมาณพอดีพอดี นะฮะ คือมันเป็นรถที่แบบโอเคไม่ต้องอะไรมากมายเลยมันโอเคอะท่านผู้ชม นะฮะ ลองดูนะครับเสียงสองสูบนะครับผมจะเป็นยังไง โอ้โหดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เกียร์สองแล้วนะฮะลองกันดู โอ้โหสุดยอดยางนี่สุดยอดโอ้โห ทีแม็กไปแล้ว <laughs> เอ้าลืมถาม มันมี shift down ไหมเนี่ยน่าจะไม่มีนะ ผมลืมถามพี่เขาว่าเมื่อกี้มันมี up หรือ down หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเนี่ยนะ R7 คือขับสบายมาก ไม่มีอ่ะผมเดาว่ามันไม่มีนะฮะท่านผู้ชม คือเราก็กำคลัตช์ไปก่อนดีกว่าเพื่อความสบายใจ นะฮะโอเค เราไปตามพีแม็กกัน โอเคขับปลอดภัยนะครับ เราไม่ปาดใครนะครับ <laughs> บรรยากาศวันนี้ดีนะท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันแบบโอเคเลยค่อนข้างโอเคเลยอะ การเลี้ยวเนี่ยมันแบบ smooth นะผมว่าโอเคเลย ควบคุมได้ง่ายดีเป็นรถที่ควบคุมได้ง่ายดีครับแล้วมันแบบมันไม่เหมาะเท่า R6 ไง ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมคือถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างกับ R3 R15 เนี่ย ผมไม่เคยแบบได้ลองสักทีนะคือผมก็ได้ลองแบบ R6 แล้วก็ R7 นี่แหละ โอเค แต่ผมว่ามันโอเคเลยแหละ คือรถที่ขึ้นชื่อ Yamaha เนี่ยผมว่ามันโอเคเลยแหละ เดี๋ยวเราลอง top speed กันหน่อย เอาลองกันหน่อย โอ้200ได้อยู่นะ200 200ขึ้นได้อยู่ แต่ผมก็คืออย่างว่าครับมันเป็น2สูบมันก็ อาจจะ ขึ้นช้านิดนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้เพื่อนเราเลี้ยวละเราจะเลยยูเทิร์น โอเคอ่ะเอ็นตัวไปโค้งมา เฮ้ยขับง่ายนะผมว่ามันโอเคเลยอ่ะมันโอเคอ่ะท่านผู้ชมเนี่ย มันแบบเข้าโค้งแล้วมันดูแบบโอเคอ่ะ เอาลองลั่นนะ โอ้โห โอ้โห โอเคได้อยู่ตอนนี้ตูดผมไปแล้ว ตูดผมกระจายหมดแล้ว โอ้ทีแม็กนี่ผมบอกเลยนะครับเป็นรถที่ดีเหมือนกันนะ คือยืนพื้นไปยืนพื้นมานี่ก็แบบ105 106เหมือนกันนะเนี่ย ลองชิวๆดูอันนี้ไม่มีระบบอะไรเลยเราก็ลองกัน เนี่ยมันโอเคอ่ะ มันใช้ได้อ่ะ ครับมันโอเคนะผมว่า ใช้ได้เลย บอกแล้วก็ ก็เชนก็หนักๆก็มี ABS ช่วยนะครับผมก็คือล้อหลังไม่ค่อยปรับเท่าไหร่นะฮะ โอเคใช้ได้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  ปล่อยมือก็โอเคอะไรควบคุมก็โอเค ดีทุกอย่างนะฮะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม และอย่างผมว่ามันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคือเราควบคุมได้
ชอบป่ะผม
ตัวนี้นะ เฮ้ยดีอ่ะ เมื่อกี้กุ๊กยืนพื้นอ่ะ105 106อ่ะบูมว่าบูมแบบบิดเหมือนกันนะ
ดูข้างหลังเหมือนบูมขับอาร์ซิกเลยอ่ะ
รอ
เหมือนเปียบเลย
เหมือนใช่ไหมเออ นี่ครับทรงมันเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะสวยมากทีแม็กก็สวยนะฮะ สะใจใช่ไหม R7 ก็เสียงพอได้นะ R7 มันเหมือนเป็นแบบ สองสูบที่แบบโอเคนะบูมว่า
แรงมากเลยอ่ะ
นี่ใช่กุ๊กบูมเห็นกุ๊กบิดอะมันสบายมากเลยอะ มันบิดไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหม <laughs> อย่างเงี้ยครับคือมันเป็นรถออโต้กับรถมีเกียร์นะครับคือจริงๆนะผมแนะนำคือถ้าแนะนำก็คือ T-Max นี่ดูชิลทันสมัยด้วย คือมันปรับอะไรได้หมดอะท่านผู้ชมคือมันหรูไงมันแบบ มันเหมาะกับการแบบไปเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบพาคนซ้อนอะไรเงี้ยโอเคเลยท่านผู้ชมนะฮะ ดีครับท่านผู้ชมดีเนี่ยโห T-Max แต่วันนี้อากาศถือว่าดีเลยนะท่านผู้ชม โอ้ มาโอ้โห ตามแล้ว โอ้โห ตูดนี่เปิดมาแล้ว ว่าเบียดตูดหน่อย ลองท็อปบิดตามมา โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่าโอเค เชนเนี่ยผมเชนหนักนะ คือเชนมา4 5 6แล้วก็ลองดู เนี่ยไม่มีสะบัดไม่มีอะไรเลยถ้าเปลี่ยนท่อผมว่ามันจะลั่นกว่านี้แล้วมันจะดังมาก เนี่ย โอ้ traction นี่เดี๋ยวนี้ผมว่าระบบ traction ปีใหม่ๆเนี่ยมันพัฒนามาเยอะนะแล้วมันแบบว่ามันโอเคอะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยคือ มันแบบว่าจัดทำมาให้แบบ มันเบรกดีขึ้น safe เราขึ้นความปลอดภัยอะไรโอเคเลยท่านผู้ชมนะฮะ เนี่ยฮะเลี้ยวเข้าโค้งนี่แบบโอเคเลย เนี่ยไงโอ้โหเข้าโค้งนี่โอเค เดี๋ยวเราลองลากกัน โอ้โหยก โอ้โหได้อยู่ โอ้ ผมว่านะถ้า ขับ R6 กับ R7 อ่ะผมว่าตัวเนี้ย ไม่เหนื่อยเลยนะฮะท่านผู้ชม ราคาไม่แรงด้วยนะฮะคือผมว่ามันขับแล้วมันโอเคอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมันแรงเลยโอเคเลยถือว่าโอเคเลย ดีมากเลยนะฮะ ท่อเนี่ยมันแบบ ผมว่ามัน smooth มากเลย ครับ
โอเคนะครับ
<laughs> ได้พี่ขอบคุณครับ <laughs> โอเคมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆแต่ผมติดใจคันนี้ซะแล้วสิ <laughs> ทีแม็กก็สุดยอดนะฮะ